แม่อิ๋มพากิน
สวัสดีจ้า ช่องแม่อิ๋มมาแล้วจ้า พี่น้องมื้อนี้ ได้จุจ้าไปซื้อเนื้อมาสดๆใหม่ๆเลยจ้ามื้อนี้พี่น้องเพิ่นสิมายามเนาะแม่ย่ากับสามีเพิ่นก็เลย ไปซื้อเนื้อมาก็เลยได้เนื้อมาจ้าเนื้อเป็นเนื้อสันจ้าเป็นเนื้อสันเนาะเพิ่นว่า กินจุสิเป็นเนื้อที่แซ่บที่สุดจ้าแล้วก็เนื้อมันจะบ่หยาบเนาะแล้วก็มีตับนำจ้า ตับสดๆเลยแล้วก็ มีผักกับมีเป็นหมักแตงจ้ะหมักแตงหน่วยน้อยๆจ้ะกรอบๆแล้วก็มีมะเขือ แล้วก็มีไอ้ ไอ้หมักถั่วจ้าแล้วก็มีผักไอ้ watercress จ้ะนี่แม่ย่าเพิ่นเอามาปลูก พี่น้องเคยกินบ่ งามงามจ้ะมันจะเป็นกรอบๆ watercress จ้ะ จะลองเอามากับจุเบิ่งพี่น้อง นี่ แจ่วเพี้ยขมๆจ้ะขมอำล่ำตายบ่เอาเรื่องพี่น้อง มาเด้อผู้ใดมักเนื้อแล้วก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ากับคนที่บ่กินเนื้อเนาะกินเนื้อดิบจ้ะ นี่ก็ โดนๆจ้ะแม่อิ๋มจั่งกินเทื่อหนึ่งเนาะ มาจ้ะมาจุนำกันพี่น้อง แจ่วขมๆจ้ะ จะลอง ตับก่อนพี่น้อง ตะหวานจ๊วยๆแท้ อืม หวานอีหลี หวาน เนื้อนิ่มอีหลีพี่น้อง เป็นเนื้อสัน ถามเซียนเนื้อเพิ่นว่า หม้องใดมันแซ่บสุดเพิ่นว่า เนื้อสันมันสิพร่อยเพิ่นว่าแม่นอีหลี นุ่ม บ่หยาบมันนุ่ม เสียงรถดังดังพี่น้อง เรือนอยู่ติดทาง สิลองเอาพันกับอัน watercress เบิ่งกันนะ โอ้ขมแซ่บ หวาน นุ่ม มีกระเทียมนำพี่น้อง เขาเจ้าว่า ปอบสิงร่างว่าติ มันจะดับคาวกระเทียม เนื้อนุ่มๆ นุ่มอีหลีเนื้อสันพี่น้อง คนที่กินเนื้อก็สิรู้จักอยู่ดอกเนาะว่า หม้องใดมันนุ่ม เบิ่งตอนเนื้อพี่น้อง นุ่มอีหลี ถือกับเพี้ยอันขมๆอำล่ำหอมข้าวคั่วจักหน่อย อื้อสุดยอดพี่น้อง จับอยู่เบิ่งก่อนนะ อืม ตับหวาน อืม อืม น้ำลายลงตั้งแต่ปากพี่น้อง มันหอมซี้นมัน เนื้อเพิ่นเฮ็ดใหม่ๆเนาะ หวานจ่วยๆพี่น้อง กินผู้เดียวคือเก่ามื้อนี้ พี่น้องเพิ่นสิมายามก็เลย จัด พันกับวอเตอร์เคสเบิ่งกัน อืม หวานพี่น้อง ขมอำล่ำ อืม ผักอันนี้เพิ่นว่าอั่น แก้อั่นความดันบำรุง หัวใจ บ่ขิวเด้อพี่น้อง งามงามปลูก แม่ย่าเพิ่นเอามาปลูก แม่อิ๋มก็เพิ่งอั่นเคยกินตับดิบเด้พี่น้องแต่ว่ามันบ่คาวเดะมันสดมันจะไม่คาว หวานพลอยกว่าเนื้ออีกแซ่บอยู่สามีเพิ่นว่าลองเอาไปกินเบิ่งดูเพิ่นว่าเทื่อแรกที่เคยกินตับดิบ ที่เอามากินเปียงใหญ่ๆจั่งซี้เนาะจ้ะเพิ่งเคยกินแต่มันเป็นแบบว่า เป็นแบบว่าเลี่ยนๆแบบเป็นคาวๆบ่แม่นหอมแซ่บคันบ่สดนี่ก็สิบ่กล้ากินคือกันตับเนื้อก็พลอยๆแต่ว่าเอามาเนี่ยคือเก่าพี่น้องบ่รู้ว่าสิเบิดหรือบ่เบิดจ้ะมันก็หลายเติบอยู่เดะมันก็ตอนใหญ่ๆตอนเช้าๆจะไปซื้อเนื้อเพิ่นฆ่าใหม่ใหม่อืมมาจุแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อที่แรกไอ้สามีเพิ่นว่าสินั่งกินนำเพิ่นว่ามันน้อยโพดเพิ่นว่าย้านมันเบิดเบิดเร็วเพิ่นว่าเพิ่นอยากลองกินเบิ่งอืมหวานนุ่มแต่ว่ายำให้มันละเอียดพี่น้องอืมอยู่ร้านก็ อั่นเป็นร้านค้าอืมหวานจ๊วยๆพี่น้องอืมเอาลองเอาพันกับ อั่น ตับเบิ่งวอเตอร์เคสเนื้อ
ผู้ใหญ่บ้านได้บ้านโอ้ยอันเก่าเจ้าหนูเด็กละว่าลำเก่าอ่ะ
อืม
จังซี่แหละก็ค่อย
หวาน
พอห้างรถเขา
อืม
อืมมันเป็นนั่นเจ้าบ้าน
อืมขอเริ่มกับกระเทียม อยู่ไก่ กระเทียมนี่เข้ากันที่สุด มันจะดับคาวพี่น้อง
เดือนนั้นที่หาเอาดำแล้วนะ
มันจะดับคาว
ดำแล้วใส่หมดเลย ไปอยู่แต่ว่าอยู่ใหม่
กัด กัดครึ่งกัดครึ่งใส่เลย อืม อร่อย อี พี สองพี่น้อง กินจุแม่อิ่ม เพราะว่า คนตอบรับหลายจ้ะ คนเบิ่งหลาย ก็ขอขอบคุณเนาะ ที่เขามาติดตามรับชมคลิปแม่อิ๋มเด้อจ้าทุกคลิปเนาะ บ่ว่าสิเป็น ที่เอาหยังลงก็ ขอขอบคุณเด้อพี่น้องที่เขามารับชมจ้ะ อืม เนื้อนุ่มๆเลย
เอา แม่เขาเขาอยู่ที่สี่กว่าเนาะไม่ได้มวนเนาะ
อืม หวาน จะว่ากินกับตำบักหุ่งก็สิแซ่บอยู่พี่น้อง บ่เซอร์เคส
ว่า มันตีมันก็ตีแห้งแล้วมันจะเอาเป็นผัวผมไปนอนนำ
จะเอิ้นคือกันบ่ แม่ย่าเพิ่นมักปลูก อั่น ผักพวกสมุนไพรเนาะ แก้อันนั้นอันนี้เพิ่นสิหามาปลูกอยู่เรือน
อันนี้เราก็แล้วเอาคือตีแห้งแม่นำเลยลูกคุณลูกเอาไปนอนไปนอนเนี่ย
คือเสียงดังไงพี่น้อง เขาเจ้ามาซื้อของอยู่เรือน
แม่หมอนแม่หมอนเมื่อบอก
อืม เนื้อ สดๆเลย
ให้มีคน กินเขาเขาจะกินเขาไม่กินเขาไว้ ไม่ไหวแล้วไปไปแล้วเย็นตะกอนมากิน
คุย อืม กับบักแสงหน่อยพี่น้อง
ได้แล้วก็มาหลอกกัน นั่นนั่น มันเอาเองผู้เดียวบ่เป็นบ่ได้นะ เอาเหี่ยวก็เหี่ยวเป็นอยู่ เออมันก็ผู้เคยดี นี่เด้ ไปเห็นว่า ทำไมอยู่ว่าดอกไม้เหลืองไม่ไหวไห้นั่น
อืม
บอกกันได้ว่าบ่เห็นได้หรอก บอกไม่ทำอ้วนพยานหมากันนะ
อืม
เออหาคนผู้บ่เห็น
เสียงดังในจังหน่อยพี่น้อง เขาเจ้ามาซื้อของยามมื้อเช้า เป็นร้านค้า อืม ตับหวานจ่วยๆพี่น้องสมพ่อเขาเจ้ากินเนาะ แม่อิ๋มก็เพิ่งลองจ้ะ ผู้ใดบ่กินดิบก็เบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินซื่อๆเนาะพี่น้องเด้อ เพิ่นโดนก็จั่งกินจ้ะแม่อิ๋มก็ อืม อืม นุ่มหวานพี่น้อง กระเทียมเบิ่ง ถั่ว เขาเจ้า กินสองคนเนาะ กินเป็นตาแซ่บตาแซ่บ คลิปเขาเจ้า บ่ได้น้อยๆนะพี่น้องถ้วยบักใหญ่ว่ะ พระถาดบักใหญ่ถ้วย วงกลม อืม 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 เบิดเลยพี่น้องทางนี้ อืม เกลี้ยงแล้ว อืม เกลี้ยงแล้วทั้ง ตับตอนสุดท้ายเบิ่งพี่น้อง อิ่มบ่ไหว กินหลายมันแน่นท้องตัวกินเนื้อ มันนั่นย่อยนะพี่น้อง อืม อันนี้เอาไว้ให้ ให้สามีเพิ่นกินซะเพิ่นอยากลองเพิ่นว่า อืม จวดคักพี่น้องมื้อนี้ เข้ากันคัก มื้อนี้เนาะจ้าแม่อิ๋มก็ได้กินจุจ้ามาฝากพี่น้องเนาะได้อยู่ได้กินนำกันเนาะจ้าแซ่บๆนำกันเนื้อสดๆจ้าแล้วก็แจ่วเพี้ยขมๆอำล่ำพี่น้องขมตายบ่เอาเรื่องแล้วก็มีผักกับหลากหลายเนาะจ้า ก็ผู้ใดถูกใจคลิปนี้ก็คือเก่าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อมื้อไอ้ช่องแม่อิ๋มคือเก่าจ้า มื้อหน้าคลิปหน้าสิกินหยังก็ฝากกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าก็ขอขอบคุณเนาะพี่น้องที่ให้การรับชมการติดตามมาตลอดเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้ามื้อนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนจ้าคลิปหน้าก็สิกินหยังก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า